เพราะว่าอันนี้ได้อยู่
Oh, you เก่ง
ไม่เพราะว่ามันมี cutting แล้ว
Hmm.
ขนุนอร่อยเลย ตอนแรก at first I thought that I'm gonna ask you to be like do the competition, but
Okay, let's do it. I'm ready.
no, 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 I changed my mind แล้ว ถ้าไอแข่งไอก็แพ้ อยู่สิ
I think. Yeah. <laughs>
อะไรที่ยอมได้ก็ยอม อะไรที่ยอมไม่ได้ก็ไม่ต้องยอม
Well, if you change your mind, I'm ready to compete. Sorry.
อะไรที่ยอมได้ก็ยอม แต่เราจะยอมทำไม นี่ ถ้าไอแข่งไอก็แพ้ ไอไม่แข่งดีกว่า
<laughs> But you thought